สวัสดีค่ะ วันนี้น้องใบเฟิร์นก็เลิกงานแล้วนะคะฝนก็ตกค่ะ
จ้าก่อน จ้าก่อน
เดี๋ยวเราจะมาป้อนออเดอร์กันนะคะ
จ้าหน่อย จ้าหน่อย
สวัสดีค่ะก่อน
จ้าหน่อยจ้า
สวยๆกล้องไม่จับเลย
จ้าเร็ว
วันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณป้าอีทนะคะ ที่เมตตาปิดร้าน ขอบพระคุณแม่ปริม คุณแม่รุ่งพรนะคะ ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำร่ำรวยๆเฮงๆนะคะ วันนี้ฝนตกนะคะ กำลังเลิกงานนะคะกำลังมาถึงนะคะ น้องใบเฟิร์นได้รับ2เข่งเต็มๆเลยนะคะ วันนี้ชื่นใจมากเลยค่ะ อากาศก็หนาวทั้งวันเลยนะคะ วันนี้ฝนตก พรำๆตั้งแต่เช้า วันนี้ตากผ้าไม่แห้งเลย เดี๋ยวแม่ควานถ่ายมุมนี้ เห็นบรรยากาศ ฝนตกด้านหลังนะคะ เฟิร์นก็เพิ่งมาถึงบ้านค่ะ อันนี้จะเป็นออเดอร์จากป้าอีทแล้วก็แม่ลุงพรนะคะ แล้วก็แม่ปริมนะคะ ที่ท่านเมตตาออเดอร์ให้น้อง ระหว่างที่เราไลฟ์นะคะ เรา ผลไม้รอน้องเลิกงานนะคะ ตอนนี้ก็ มาจัดป้อนให้แล้วนะคะกราบขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านเลยนะคะ ขอให้คุณแม่เฮงๆรวยๆยิ่งๆขึ้นค่ะทำธุรกิจการงานใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ คุณแม่จ๋า สุขภาพพนามัยแข็งแรงนะคะ วันนี้ใบเฟิร์นจุกใจเลย รับแบบจุกๆเลย วันนี้มีข้าวโพดนะคะ มีสับปะรดนะคะ แล้วก็มีกล้วยนะคะ
โอ้เลือกที่ฉันเอางับก่อนเลย
<laughs> เขาอยากกินข้าวโพดเนาะเขาเลือกกินข้าวโพดก่อนเลย หนาวมากเลยค่ะ แม่ควานก็ไปไหนไม่ได้เลย อากาศหนาวทั้งวันค่ะ วันนี้ฝนตกทั้งวันนะคะ เดี๋ยวแม่ควานก็ จะปิดคลิปก่อนนะคะ ก็ฝากติดตามนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ ให้กับช่องพังประกายแก้วในไลฟ์ต่อๆไปด้วยนะคะ ฝากเอ็นดูน้องด้วยนะคะ แม่ๆจ๋า สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ควานขออนุญาตปิดเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ